ถ้าคุณกำลังมองหารถเก๋งมือสอง แต่เหมือนได้รถใหม่ วิ่งน้อยใช้งานน้อย เดิมๆเกรด เอ มาทางนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถที่อยู่ด้านหน้านะคะ เป็น ยาริช เอทีฟ นะคะ โตโยต้า ยาริช เอทีฟ นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะคะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกที่สำคัญได้รถปีใหม่ไม่น้อย ในราคาสุดแสนจะถูก ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เรามีให้เลือกทั้งสีเทาดำแล้วก็สีเทาใหม่ รับประกันความสวยเดิมไม่ว่าจะเป็นสีรถ แผ่นเพจ ห้องเครื่อง คุณได้รถสวยอย่างแน่นอน เรามีบริการรับประกันหลังการขายให้ด้วย รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ สำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ ออกรถไปเลยในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งฟรีทั่วไทยกันเลยทีเดียว ใครที่สนใจไม่ยากนะคะ ทักกันมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดแปด ที่อยู่ด้านหน้าเป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์ สองหมื่น กว่าเท่านั้น ของเรามีบริการเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ ถ่วงล้อให้เรียบร้อย เช็ครถก่อนปล่อยทุกคัน เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ น้ำมันเครื่องให้ รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ขายนะคะ ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วถ้าตรวจเจอนะคะ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของ ยาริช เอทีฟ ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หลังให้ด้วย รถรุ่นนี้นะคะ ไม่จุกจิก ประหยัดพลังงาน ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี ได้รถปีใหม่ แต่ราคาถูก รุ่นนี้น้องเอขายเพียง สามแสน กว่าบาทเท่านั้น ออกห้าง ห้าแสน กว่า คุ้มกว่าไหมถ้าเราได้รถสวยคุณภาพดี เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะสำหรับยาริสเป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำตัดลายสก๊อตสีฟ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยก็สามารถนะคะ ปรับเสียงได้ภายในกว้างขวางนะคะ สามารถนั่งได้สะดวกสบายนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งสะดวกสบายยืดขาได้กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ เข็มขัดนิรภัยก็มีให้ทุกจุดนะคะ แอร์แบ็กก็มีทั้งฝั่งคนขับและก็ผู้นั่งด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมันได้นะคะ ในส่วนของ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ มีให้เลือกสองสีนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสีเทาดำหรือว่า สีเทาใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าที่ประวัติดีรายได้พอนะคะ โปรเดือนนี้เราให้จองแค่นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีโปรขับฟรี สาม เดือนด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ มีส่วนลดให้ทุกคันนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ เรามีส่วนลดให้ มีการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้หลังจากรับรถไปแล้วด้วยนะคะ สนใจคันไหนก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ปี สองพันสิบแปด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับนะคะมนุษย์เงินเดือนนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่อยู่ด้านหน้าได้แล้วนะคะ ปรึกษาเอกสารยอดจัดเงินดาวน์ยอดผ่อนก็โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ